ครม.เศรษฐาสัดส่วนเพื่อไทยเริ่มนิ่งแล้วค่ะเศรษฐาควบกระทรวงการคลังเองขณะพลเอกณัฐพลอดีตเลขาสมช.โควต้าคนนอกนั่งกลาโหมรัฐบาลสลายขั้วมีรายงานข่าวการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งได้รัฐมนตรีว่าการ8ตำแหน่งและรัฐมนตรีช่วยว่าการรวมกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรวม9ตำแหน่งเริ่มมีความชัดเจนค่ะประกอบด้วยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายชูศักดิ์สิรินินจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายปานปรีมหิทธานุกรเป็นรองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรองนายกรัฐมนตรีค่ะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังที่จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้จะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงอื่นๆนะคะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายประเสริฐจันทรรวงทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DES นายสุรพงษ์ปิยโชติอดีตนายกอบจ.กาญจนบุรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นโควต้าของจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้สสถึง5คนค่ะส่วนนางมณพรเจริญศรีสสนครพนมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมหลังจากชวดเก้าอี้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นายสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายเกรียงกันตินันเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะรายงานข่าวเปิดเผยด้วยว่าสำหรับโควต้าของนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลแกนนำพรรคผลงานโดดเด่นกวาดสสนครราชสีมาได้ตามเป้าแถมมี2สสจากพรรคเพื่อไทยรวมพลังมาร่วมรัฐบาลด้วยจะเสนอนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลบุตรสาวของนายวีรศักดิ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานางพวงเพชรชุนละเอียดเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ หลายประเทศส่งหนังสือยินดีเศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรีคนที่30ขณะสปป.ลาวหวังร่วมงานกระชับสัมพันธ์มิตรภาพบ้านใกล้เรือนเคียงที่ดีชวนเยือนอย่างเป็นทางการค่ะเมื่อช่วงค่ำวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาทำเนียบรัฐบาลได้เผยแพร่หนังสือที่ผู้นำประเทศต่างๆแสดงความยินดีกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30ของไทยผ่านช่องทางทั้งหนังสือทางการได้แก่สหรัฐอเมริกาเนปาลสปป.ลาวสิงคโปร์กัมพูชาและทางสื่อโซเชียลซึ่งนายกรัฐมนตรีจะได้มีหนังสือขอบคุณทางการในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ส่งหนังสือแสดงความยินดีโดยระบุว่าในนามรัฐบาลและประชาชนแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและในนามส่วนตัวขอแสดงความยินดีและส่งคำอวยพรอันประเสริฐมายังพณท่านเนื่องในโอกาสที่ได้รับการเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งโดยเชื่อมั่นว่าด้วยความสามารถและประสบการณ์ที่กว้างขวางจะมีความเจริญก้าวหน้าและวัฒนาถาวรอย่างต่อเนื่องพร้อมหวังว่าจะได้ร่วมงานเพื่อกระชับและเสริมสร้างความสัมพันธ์มิตรภาพและความร่วมมืออันดีงามที่มีมาอย่างยาวนานในฐานะประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงที่ดีมีวัฒนธรรมจารีตประเพณีคล้ายคลึงกันภาษาพูดคุยเข้าใจกันและมีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ทางการทูตร่วมกันมายาวนานกว่า7ทศวรรษและเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสองประเทศทั้งนี้ขอถือโอกาสนี้เชิญนายกรัฐมนตรีเดินทางมาเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อหารือเกี่ยวกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้ครอบคลุมในทุกมิติเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศให้มีความมั่งมีเข้มแข็งและเพื่อก่อให้เกิดผลประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมสู่ประชาชนสองชาติลาวและไทยให้ทวีคูณมากขึ้นเพื่อสันติภาพเสถียรภาพและความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในครอบครัวอาเซียนภูมิภาคและสากลค่ะบิ๊กตู่เคาะโผผู้นำเหล่าทัพลงตัวผู้บัญชาการทหารเรือจบที่บิ๊กดุงพร้อมทูลเกล้าใน 1-2 วันนี้ค่ะ รายงานข่าวแจ้งว่ากรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เรียกประชุมคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายชั้นนายพลของกระทรวงกลาโหมหรือ7เสือกลาโหมไปเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาและยังไม่ลงตัวในส่วนของผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่นั้นล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีได้พิจารณาบัญชีการปรับย้ายนายทหารประจำปี 2566 เรียบร้อยแล้วโดยคาดการณ์กันว่าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเตรียมทหารรุ่น 24 จะขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบกเตรียมทหารรุ่น 23 เป็นผู้บัญชาการทหารบกและพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศเตรียมทหารรุ่น 24 เป็นผู้บัญชาการทหารอากาศส่วนผู้บัญชาการทหารเรือค่อนข้างชัดเจนแล้วค่ะว่าจะเป็นบิ๊กดุงพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเตรียมทหารรุ่น 3 ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารเรือทั้งนี้โผรายชื่อทหารพร้อมที่จะนำขึ้นทูลเกล้าภายใน 1-2 วันนี้ซึ่งระหว่างนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจทางธุรการค่ะปปช.ตรังลุยสอบถนนเกาะมุกงบ 21 ล้านหลังชาวบ้านร้องเรียนสร้างเพียง 4 เดือนพังชำรุดเจ้าหน้าที่ปปช.จังหวัดตรังลงพื้นที่เข้าตรวจสอบโครงการปรับปรุงเส้นทางเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวรอบเกาะมุกซึ่งเป็นการก่อสร้างทำถนนรอบเกาะมุกตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตรังจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งเป็นการก่อสร้างทำถนนรอบเกาะมุกตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังโดยการวางอิฐตัวหนอนและท่อระบายน้ำระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า 21 ล้านบาทโดยมีแขวงทางหลวงชนบทจังหวัดตรังเป็นผู้รับผิดชอบและดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยมีการประกวดราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งหนึ่งเป็นผู้เข้าดำเนินการก่อสร้างโดยก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อช่วงเดือนเมษายน 2566 หรือประมาณ 4 เดือนที่ผ่านมาแต่ถนนกลับมีการชำรุดและพังหลายจุดรวมทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้รับความเดือดร้อนในการสัญจรและน้ำไหลหลากเข้าบ้านเรือนจนมีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าการดำเนินการเป็นไปตามหลักวิศวกรรมหลักความคุ้มค่าหรือไม่หลังได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะนายบัณฑิตคณสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ไปยังเกาะมุกปรากฏข้อเท็จจริงว่าโครงการดังกล่าวมีการก่อสร้างถนนแล้วเสร็จจริงจากการตรวจสอบเบื้องต้นได้มีการเบิกจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เมื่อดูลักษณะเชิงกายภาพปรากฏว่าถนนในบางเส้นบางช่วงได้ทรุดตัวแตกเกิดจากการที่มีน้ำเซาะทรายทำให้เกิดการชำรุดและบางช่วงไม่ได้ระดับบางช่วงก่อสร้างบนถนนเดิมที่เพิ่งก่อสร้างไป ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบในเรื่องของการประมูลปรากฏว่ามีผู้เสนอราคาเพียงรายเดียวทางสำนักงานปปช.ตรังต้องตรวจสอบต่อไปว่าในกรณีกฎหมายระบุว่าถ้ามีผู้ประมูลเพียงรายเดียวให้ยกเลิกเว้นแต่หน่วยงานราชการนั้นๆมีเหตุผลเพียงพอที่สามารถจะจ้างได้นอกจากนี้ไม่ปรากฏป้ายของโครงการทั้งป้ายชั่วคราวหรือถาวรที่ต้องดำเนินการติดตั้งให้ประชาชนได้รับทราบกรณีดังกล่าวได้แจ้งไปยังกรมทางหลวงชนบทว่าต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายต่อไปค่ะส่วนประเด็นที่3เรื่องของการออกแบบนะคะต้องตรวจสอบว่าเป็นไปตามหลักของวิศวกรรมหรือไม่เรื่องของรถดีไซน์เรื่องของความคุ้มค่าความปลอดภัยในการสัญจรเรื่องของระบบระบายน้ำว่าสอดคล้องกับหลักการของทางวิศวะหรือไม่อย่างไรกรณีที่ชำรุดทรุดไม่ได้ระดับแตกร้าวนั้นปรากฏว่ายังอยู่ในช่วงของการประกันการงานชำรุดจึงให้หน่วยงานของรัฐแจ้งไปยังผู้รับเหมาคู่สัญญาหรือผู้รับจ้างให้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยซึ่งทางปปช.จะลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามอีกครั้งว่าทางผู้รับเหมาก่อสร้างได้ดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องมั่นคงแข็งแรงตามหลักของทางวิศวกรรมหรือไม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News.